อ่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าเว็บ BETFLIK เจ็ดแปดเก้า นะครับคุณผู้ชม เออมาที่เกมเอ่ออะไรนะเพนกวินเพนกวิน หมีฝ่าแดนน้ำแข็ง แล้วก็ไม่มีอะไรกดเข้ามาดูเล่นๆไปกันนะเออ ทำเป็นเหมือนไม่รู้นะแต่ก็รู้อยู่อยู่อยู่ มีเข้ามาเจ็ดหมื่นสี่นะครับผม อืม อืม <coughs> มีเข้ามาเจ็ดหมื่นสี่เดี๋ยวค่อยๆไล่ bet ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ bet ร้อยห้าสิบไปก่อน อืม อืม อือฮึ bet สองร้อยห้าสิบเลยแล้วกัน เป็นตัวคิวไป อ่ะเคด้วยมา โอ้ย ถ้าเข้านี้มันนะ ก็ต้องทำลายบล็อกน้ำแข็งนี้ให้หมดนะครับ เฉลี่ยมันก็น่าจะประมาณ สามสี่ combo อ่ะมันถึงจะแตกหมดแล้วมันก็จะเข้าโบนัส respin เป็นเหมือน free spin นั่นแหละอืม หลายๆคนก็น่าจะผ่านหูผ่านตามาเยอะอยู่นะเกมนี้นะ auto ไปสามสิบรอบเลยกันนะครับ ไม่อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โทษทีโทษทีกด spacebar นะเมื่อกี้นะเออมันเลยหยุด อืม ค่อนข้างที่จะเงียบกริบ อย่าให้ต้อง bet หนักกว่านี้น้อง ทางที่ดีเองรีบเข้าไปเลย เฮ้ย ไอ้สอง อยากลองของใช่ไหม อืม ต้องอย่างนั้น ให้มันได้อย่างนี้สิ เฮ้ย โอ้โห อีกคอมเดียวเอง อีก combo เดียวนี่เข้าแล้วนะเมื่อกี้นะ อู้ มา มามามาอีก combo เดียว อู้หูดูมันทำดิ โอ้โห เล่นลิ้นเหลือเกิน ให้ตายเถอะ อืม โอ้โห เงียบกริบ ถ้ามันเข้านี้ มันแน่ๆ bet สองร้อยห้าสิบอะ อ่ะคิวไป อู้หู เฮ้ย มันขึ้น มันขึ้นเลยนะเนี่ย เอาไงดี เพิ่ม bet ดีกว่า ที่แน่ๆ bet ห้าร้อยไปเลยแล้วกัน มันเล่นลิ้นเหลือเกิน auto ไปอีกสามสิบรอบคุณผู้ชม ใครบอก auto ไม่เข้าไม่เข้าเนี่ย มันมัน มันไม่เกี่ยวนะ มันมันเข้าได้หมดนะ เออ อยู่ที่ว่ามันจะเข้าหรือเปล่า เลขสิบไปก่อน โอ้โห อืม พยายามแบบว่า อยากให้มันทำลายบล็อกด้านหน้าก่อนอะทีแรกๆที่มัน combo แบบครั้งแรกอะ เพราะว่ามันจะได้ขยายโอกาสที่เราจะไหลไปเนี่ยเนี่ยแหละขยาย เออเนี่ย โอ้ทำลายบล็อกด้านหน้าเนี่ยจะดีมาก เพราะว่ามันจะเพิ่มโอกาสที่เราแบบ combo ครั้งต่อไปได้ง่ายๆ อืม เงินไหลไปเรื่อยๆนะเงินนะ โบ๊ะไปเอ้ยนี่น่าจะสวยอยู่โอ้โหสวยก็ เวรแล้วไง เอ้ย เงินหายไปสองหมื่นแล้วนะ เอ็งจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ เกมนี้พยายามไล่ bet นะครับ แบบว่า bet ไล่ไปเรื่อยๆอ่ะเออ เดี๋ยวเพิ่มอีกเป็นเจ็ดพันห้าไปเลยแล้วกันนะเออเจ็ดร้อยห้าสิบอุ้ยไม่จุใจว่ะบุ๊บมาเก้าพันหกก่อนเลยโอ้โหแล้วก็จบไป เจ็ดร้อยห้าสิบไม่จุใจว่ะ อืม เดี๋ยวมันก็เข้าใจเย็นๆ โอเคด้วยมาครับสามพันหก สุดยอดไปเลยครับอ๋อ เออ สองคอมโบให้หน่อยเออ อืม เอ้ยหมาหมื่นเก้าคุณผู้ชมโอ้โหปอปลาตาโปนว่ะแล้วเคด้วยไหลไปอีกครับอีกคอมโบเดียวเออเคด้วยช่วยชีวิตอีกแล้วมา โอ้โห สองหมื่นหนึ่งพันกว่าแล้วที่แน่ๆ เข้าด้วยครับ bet พันห้านะคุณผู้ชมไม่ใช่เล่นๆเก็บไป เออโอ้สามหมื่นเลยโอ้เพนกวินคุณผู้ชมตัวแพงสุด โอ้โหแล้วเก็บเข้าไปครับ อ๋อ จบเลยเคลียร์เลยเข้าทีเดียวจบ เฮ้ยได้อยู่ได้ตัวคูณเพิ่มแต่หัวใจอยากได้เพิ่มเหมือนกัน ว้าวได้อีกแค่ครั้งเดียวเอ้ยเพนกวินมาอีกแล้วคุณผู้ชมหมื่นแปด แสนไปแล้ว ว้าว โอ้เย่ สามพันสองก็เอา เก็บไป เก็บไป แสนเลยอะ ไอ้เหี้ย มาดิสามพันหกโอเคแต่ได้หัวใจเพิ่มได้หัวใจเพิ่มก็เอาโอเคได้ เอ้ยอย่าเพิ่งว้าวอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบเออมา ห้าพันสี่ก็เอาว่ะแสนสองหมื่นห้าพันไปแล้วนะคุณผู้ชม โอ้โหจบ แต่ก็มันว่ะเพนกวินออกเฉยนะคุณผู้ชมแตกเฉย โอ้โหตัวแพงสุดนะน่ะไอตัวเพนกวินน่ะ โอ้ สุดจัด bet พันห้าคุณผู้ชมเอ้ย BetFlix เจ็ดแปดเก้านะ เอาละ โอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยด้วยนะครับผมอย่าลืมเลยสำคัญคือกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้แบบว่ามีกิจกรรมดีๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับผม เพราะ BetFlix เจ็ดแปดเก้าเนี่ยแจกตลอดนะเออ มีแจกตลอดแจกเรื่อยๆคุณผู้ชม เว็บตรงนะไม่ต้องทำ turn นะครับเอาเข้าอีกเหรอโอ้เข้าเป็นสามสิบคุณผู้ชม อ้าวแถมแถมไป เข้าเฉย <laughs> รู้งี้ใส่ bet พันห้าดีกว่าเหมือนเดิม ว่าจะลดมาปั่นเล่นๆแล้วก็พูดไปแล้วก็ปิดจบอะนะ เข้าเฉย อ่ะเก็บไป โอ้โหจบไปยังวะ โอเคก็ได้อยู่นะสามร้อย สามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับผมโอเคแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับบาย